รวม ยี่สิบเจ็ด งานแฟรนไชส์ต่างประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยิ่งใหญ่ทุกงานห้ามพลาด หนึ่ง งาน The seventy-two World Franchise Expo สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้น สิบเอ็ดถึงสิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบสี่ COEX Hall A and B โซลเกาหลีใต้ สอง งาน Saudi Franchise Expo สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้น ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ Riyadh International Convention and Exhibition Center สาม งาน สองพันยี่สิบสี่ ไอ เอฟ เอ Annual Convention จัดขึ้น สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ เมืองฟีนิกซ์ สหรัฐอเมริกา สี่ งาน Feria Internacional Franquicias สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้น เจ็ดถึงเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ World Trade Center Mexico City ห้า งาน The Japan International Franchise Show สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้น สิบสามถึงสิบห้า มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ โตเกียวบิ๊กไซฮอลล์หนึ่งและ สอง โตเกียว หก งาน The Miami Franchise Show สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้น สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ Miami Airport Convention Center เจ็ด งาน Franchise Expo Paris สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้น สิบหกถึงสิบแปด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ Porte de Versailles Hall หนึ่ง แปด งาน International Franchise Show สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้น ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ COEX Convention Center กรุงโซลเกาหลีใต้ เก้า งาน Licensing China สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้น แปดถึงสิบ เมษายน สองพันยี่สิบสี่ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมโลกเซินเจิ้น สิบ งาน Expo Franquicia สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้น สิบเอ็ดถึงสิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบสี่ Feria de Madrid กรุงมาดริดสเปน สิบเอ็ด งาน International Franchise Expo สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้น สิบสองถึงสิบสี่ เมษายน สองพันยี่สิบสี่ เอส เอ็ม เอส Convention Center มะนิลา ฟิลิปปินส์ สิบสอง งาน Franchise Expo West สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้น สิบสองถึงสิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบสี่ ศูนย์การประชุมลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา สิบสาม งาน International Franchise Show London สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้น สิบสองถึงสิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบสี่ Excel London สหราชอาณาจักร สิบสี่ งาน Atlanta Franchise Trade Show and Expo สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้น สี่ถึงห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ Cobb Galleria Center Atlanta สหรัฐอเมริกา สิบห้า งาน Franchising and Business Opportunities Expo จัดขึ้น สี่ถึงห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ศูนย์การประชุมนานาชาติซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย สิบหก งาน Retail Asia Conference and Expo สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้น แปดถึงสิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ศูนย์การประชุมและนิทรรศการฮ่องกง สิบเจ็ด งาน Las Vegas Licensing Expo สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้น ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ศูนย์การประชุมมันทาเลเบย์มาเลเซีย สิบแปด งาน ไอ อาร์ เอส and E-Delivery Expo สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้น ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ เอ็น อี ซี เบอร์มิงแฮม สหราชอาณาจักร สิบเก้า งาน The International Franchise Expo สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้น สามสิบ พฤษภาคม ถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ นิวยอร์กซิตี้ สหรัฐอเมริกา ยี่สิบ งาน China Franchise Expo สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้น สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง สอง มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ศูนย์การประชุมแห่งชาติจีน เมืองปักกิ่ง ประเทศจีน ยี่สิบเอ็ด งาน เอ บี เอฟ Franchising Expo Sao Paulo สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้น ยี่สิ หกถึงยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ศูนย์นิทรรศการนอเต เมืองเซาเปาโล ประเทศบราซิล ยี่สิบสอง งาน Franchising and Business Opportunities Expo จัดขึ้น สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ศูนย์ประชุมเมลเบิร์น ออสเตรเลีย ยี่สิบสาม งาน เอฟ เอ เอ็น วาย เอฟ International Business and Franchise Fair สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้น ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ คอฟเฟเรส เมืองโบโกตา ประเทศโคลอมเบีย ยี่สิบสี่ งาน Franchise Expo South สองพันยี่สิบสี่ หกถึงเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ศูนย์การค้าประชุมรอเดอเดล ประเทศสหรัฐอเมริกา ยี่สิบห้า งาน Franchising and Licensing Asia สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้น สิบสองถึงสิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ สิงคโปร์ ยี่สิบหก งานเวียดนาม International Retail Franchise Show สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้น สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถึง สอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ศูนย์ประชุมไซง่อน โฮจิมินห์ เวียดนาม ยี่สิบเจ็ด งาน Franchise Expo Austin สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้น สิบห้าถึงสิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ เมืองออสติน รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา สำหรับผู้ที่สนใจสอบถามข้อมูลจองพื้นที่บูธติดต่อคุณหยางโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ สาม แปด ห้า เก้า ห้า ไลน์ ไอ ดี แอท ที เอฟ ซี เอ
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน Franchise Solution อันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด